สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารวบรวมเกมทั้งหมดนะครับ ที่จะลงให้กับเครื่องเกม PlayStation 5 และเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆครับ เดี๋ยวเรารับชมกันเลยดีกว่า Project Ahitna นั้นเป็นอีกหนึ่งเกมที่เซอร์ไพรส์สำหรับแฟนๆ ค่าย Square Enix โดยเป็นเกมแนว Action Pack Adventure ที่ได้นำเอาภาพกราฟิกจาก Luminous Production Engine ที่เคยฝากผลงานอย่างเกม Final Fantasy ภาค สิบห้า และก็ภาพยนตร์อย่าง Final Fantasy สิบห้า เหมือนกัน ตัวเกมจะเป็นเกมที่จะแสดงให้เห็นถึงฉาก Open World ที่จะสร้างประสบการณ์ในเทคโนโลยีใหม่ของเครื่อง PlayStation 5 โดยจะมีการใช้เวทมนต์และความสามารถพิเศษของตัวละครหญิงสาวตัวหนึ่ง ซึ่งก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนนี้มาจากโลกต่างมิตินั่นเอง Marvel Spider-Man Miles Morales เป็นหนึ่งในเกมซูเปอร์ฮีโร่ภาคต่อจากเกม Marvel Spider-Man ในภาคที่ หนึ่ง ที่เราจะได้รับบทเป็นตัวละคร Miles Morales อีกหนึ่งซูเปอร์ฮีโร่ที่เราจะได้รู้ว่าในเกมตอนจบของภาคที่ หนึ่ง นั้นเราจะเล่นตัวละครนี้ในภาคที่ สอง นั่นเอง ซึ่งก็จะเป็นเกมแนว Open World ที่เราจะรับบทเป็น Spiderman อีกครั้งหนึ่ง และก็จะเป็นการนำเอาภาพกราฟิกใน PlayStation 5 กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็จะได้พบกับศัตรูใหม่ๆ แล้วก็เนื้อเรื่องใหม่รวมถึงสถานที่ใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นในเกม Spiderman ที่จะมีการ upscale มากกว่าเกมที่ Spiderman นั้นได้มีการการันตีด้วยว่านี่เป็นเกม Spiderman ในจักรวาลเดียวกัน และก็เป็นเกมภาคหลักในภาคที่ สอง และก็ไม่ใช่เกมที่เป็นเนื้อหาเสริม ดี แอล ซี ด้วยนะครับ เกมต่อไปคือเกม Returnal เกม Returnal นะเป็นเกมแนวแอคชั่นต่อสู้ในมุมมองบุคคลที่ สาม แนว shooting ด้วยนะครับ โดย gameplay นั้นจะให้เรานั้นเป็นหนึ่งในคนที่เป็นนักบินอวกาศนะครับ ที่ดูเหมือนว่าเธอนั้นจะมีความสามารถพิเศษในการที่สามารถตายแล้วฟื้นได้นะครับ และตัวเธอนั้นก็จะกลับมา loop ในการต่อสู้อีกครั้งหนึ่งในกรณีที่เธอตายนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเนื้อหาที่จะผสมผสาน gameplay ได้อย่างเต็มรูปแบบเลยนะครับ ซึ่งจะให้อารมณ์คล้ายๆกับภาพยนตร์อย่าง Edge of Tomorrow เลยนะครับ ซึ่งจะต้องมาเผชิญหน้ากับศัตรูอย่างสัตว์ประหลาด และก็เอเลี่ยนสายพันธุ์ต่างๆ ที่เราจะไม่เคยสัมผัสมัน และก็ตัวเกมนั้นก็ยังมีภาพกราฟิกที่อลังการ และก็ผสมผสานกับความสยองขวัญเข้าไปได้อย่างลงตัวด้วยนั่นเองนะครับ Destruction All Star นะครับ เป็นเกมแนวขับรถนะครับ ที่จะผสมผสาน gameplay ที่เราสามารถเป็นคนขับได้นะครับ แล้วก็ทำการต่อสู้ทำลายรถต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นเกมที่น่าสนใจที่จะเป็นการตะลุมบอลกันในหลายๆตัวละครด้วยกันนะครับ ก็จะมี skill พิเศษต่างๆ ที่สามารถใช้ต่อสู้แล้วก็ต่อกรกันได้นะครับ เกม Solar Ash นะครับ เป็นเกมแนวผจญภัยกึ่งๆ รูปแบบของสามมิติ และก็จะให้เห็นสเกลของภาพที่เป็นภาพศิลปะออกมาในหลายรูปแบบด้วยกัน รวมไปถึงปริศนาในพื้นที่ที่เราจะได้ไปสำรวจนั้นก็มีให้เราได้รอคอย และรวมไปถึงตัวเกมก็ให้รวมกับเกมอย่าง Journey ที่มีความอัปเกรดมากกว่าเดิมด้วย ซึ่งตัวละครของเราก็จะมีการต่อสู้ในรูปแบบต่างๆ ที่ตัวเกมนั้นนำเสนอมาในเกม Solar Ash นั่นเองนะครับ Demon Soul ครับเป็นหนึ่งเกมจุดกำเนิดของซีรีส์แล้วก็ gameplay ในรูปแบบของ Dark Souls ที่จะให้ผู้เล่นไปเผชิญกับบอสสุดอันตรายในหลายรูปแบบด้วยกัน สุดยอดเกมคลาสสิกที่เคยออกมาในเครื่องเกม PlayStation สาม ซึ่งกลับมาอีกครั้งหนึ่งในการพัฒนาของค่ายสตูดิโออย่าง Bluepoint และ Japan Studio ที่เคยฝากผลงานอย่างเกม Shadow of the Colossus ในเวอร์ชัน Remaster นะครับ ผสมผสานกับ gameplay ที่เรียกได้ว่าท้าทายผู้เล่นนะครับ เกมนี้เหมาะสำหรับทุกคนนะครับ และเป็นเกมที่เหมาะสำหรับผู้เล่นที่ต้องการซื้อเครื่องเกม PlayStation ห้า แล้วก็สามารถสนุกไปกับเกมนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ผมขอแนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะลองสัมผัสเกมแบบสบายๆนะครับ เกมต่อมามีชื่อว่า Stray นะครับ เป็นเกมแนวที่เราจะรับบทเป็นเจ้าแมวเหมียวนะครับ ที่อยู่ในโลกของหุ่นยนต์นะครับ ซึ่งจะเป็นเกมที่เราจะได้เป็นการควบคุมตัวละครแมวนะครับ ที่จะไปทำภารกิจต่างๆ ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าจะเป็นในเรื่องในรูปแบบไหนนะครับ แต่ว่าโลกของแมวที่อยู่ในอาศัยในตอนนี้น่าจะเป็นโลกในรูปแบบของไซเบอร์พังนั่นเอง Kena Bridge of Spirit นะครับ เป็นเกมผจญภัยแอคชั่นที่เราจะรับบทเป็นเคนานะครับ ซึ่งก็จะมีการใช้พลังพิเศษในการใช้วิญญาณของตัวสีดำๆนี้นะครับ โดยจะมีการเชื่อมโยงเรื่องราวของ Kena Bridge of Spirit ที่จะผสมผสานเรื่องราวในรูปแบบของ gameplay ซึ่งเราจะไปผจญภัยเป็นการต่อสู้กับศัตรูตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้รับรู้กับเรื่องราวลึกลับต่างๆในรอบหมู่บ้านของเธอด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องยอมรับเลยว่าภาพในตัวเกมนั้นก็ให้อารมณ์กับภาพยนตร์แอนิเมชันฟอร์มยักษ์จากการ์ตูนหลายเรื่องที่เราเคยดูกันมานะครับ แต่ว่าเราจะได้สัมผัสเป็นในรูปแบบของ gameplay และสามารถดู cutscene แบบ real-time ไปได้เลยนะครับ ต้องยอมรับเลยว่าเหมือนกับได้รับเราได้รับชมภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเลยนั่นเองนะครับ Little Devil Inside นะครับ เป็นเกมแนว Action Adventure อาร์ พี จี นะครับ ที่เรารับบทเป็นนายพรานคนหนึ่งนะครับ ที่จะมีอุปกรณ์และอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ในการต่อสู้กับพวกสัตว์ร้าย แล้วก็มีการต่อสู้กับบอสที่ให้อารมณ์คล้ายๆกับเกมแนว Dark Souls แล้วก็ Sekiro เหมือนกัน ที่เราจะมีอุปกรณ์ในการต่อสู้กับพวกศัตรู สัตว์ประหลาดในป่าปริศนาแห่งนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเกมนั้นเน้นเป็นภาพการ์ตูนแอนิเมชันแบบสมจริงนะครับ Death Loop ครับ เป็นเกมแนว First Person ที่จะผสมผสานการเล่นของผู้เล่นที่สามารถใช้ skill ในการต่อสู้ปีนป่ายใช้อาวุธมีด ปืนต่างๆ ในการต่อสู้กับพวกศัตรู ซึ่งเรานั้นสามารถที่จะกลับวนมาเล่นในการแก้ปริศนาของฉากได้ครับ โดยการแก้ปริศนาของเกมนี้คือการที่ตัวละครเนี่ยต้องสังหารตัวละครทั้งหมดนะครับ ภายในเวลาไม่เกินเที่ยงคืนนะครับ ซึ่งเราสามารถย้อนกลับมาแก้ pattern ในการเล่นได้ครับ โดยการเลือก จุดในการสังหารศัตรูแล้วก็จับจังหวะในหลายรูปแบบด้วยกัน ซึ่งเขาก็จะให้อารมณ์คล้ายๆกับการวนกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เราสามารถเลือกในการต่อสู้ศัตรูได้หลายรูปแบบด้วยกันนะครับ Ghost wire tokyo ครับ เป็นเกมแนว First Person ที่ทางคุณชินจิมิคามิได้มีการพัฒนาขึ้น แล้วก็มีการประกาศออกมาเมื่อปีที่ผ่านมา ได้มีการโชว์ gameplay แบบมุมมองบุคคลที่หนึ่งที่จะมีการต่อสู้กับพวกศัตรูที่เป็นเหมือนกับวิญญาณ สุดไฮเทคนะครับที่ผู้เล่นก็สามารถที่จะต่อกรกับเขาได้ แล้วก็จะมีศัตรูหลากหลายรูปแบบด้วยกันในเกม Ghost wire tokyo นะครับ Hitman สาม นะครับ เป็นเกมที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งโดยสายลับอย่าง Agent สี่สิบเจ็ด นะครับ จะกลับมาสังหารเหล่าวายร้ายที่เขาได้รับสั่งให้มาสังหารนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีการยืนยันว่าจะลงครับกับเครื่อง PlayStation ห้า ด้วยนะครับ เกมต่อไปคือ Asteroid Playroom นะครับ เป็นเกมที่จะมีการผสมผสาน gameplay ที่เหมาะสำหรับการใช้คาเมราของเครื่องเกม PlayStation ห้า แล้วก็มีการผสมผสานการใช้จอย controller แล้วก็ motion ต่างๆ ที่จะให้ผู้เล่นได้สนุกเหมือนกับที่เคยเล่นมาในเกมเวอร์ชัน PlayStation สี่ นะครับ Ratchet and Clank Rift Apart นะครับการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของ สอง คู่หูที่ได้ไปประชนภัยกับโลกต่างมิตินะครับ โดยครั้งนี้ได้มีการโชว์ศักยภาพ gameplay ของเครื่องเกม PlayStation ห้า ที่สามารถปรับภาพที่สามารถข้ามมิติไปยังอีกฉากหนึ่งได้ภายในแค่ สอง วินาทีเท่านั้น แล้วก็รูปแบบ gameplay จะเป็นมุมมองแบบเกม Action Third Person ที่ได้เราไปต่อสู้กับพวกศัตรูมากมาย แล้วก็มีการใช้ skill การข้ามมิติต่างๆ แล้วก็จะเน้น gameplay ที่รวดเร็ว และจะมีฉากที่เปลี่ยนไปค่อนข้างสูงเลยทีเดียว เกมต่อไปเป็นเกม Grand tsurimo 7 นะครับ เป็นเกมขับรถแนว Simulator สมจริงที่สุดนะครับ ซึ่งจะเป็นการดึงเอาศักยภาพของภาพกราฟิกเครื่องเกม PlayStation ห้า ในรูปแบบของ โฟร์ เค และตัวเกมจะให้เราได้สัมผัสกับภาพกราฟิกและเสียงประกอบ sound ที่สมจริงที่สุดเท่าที่เคยทำมาของเกม Gran Turismo ภาคที่ เจ็ด เลยนะครับ Resident Evil Village นะครับ เป็นเกมภาคต่อของแฟรนไชส์ Resident Evil ที่จะให้ตัวละครไปเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ที่จะมีปริศนาในเรื่องของมนุษย์หมาป่า แล้วก็แวมไพร์ด้วยนะครับ โดยตัวเกมก็ยังคงอิงคอนเซปต์จากเกมซีรีส์ Resident Evil ที่จะเป็นการนำเอาเหตุการณ์ต่างๆ มาเชื่อมโยงกันจากภาคที่ เจ็ด นั่นเองนะครับ เกม God fall นะครับ ได้มีการเปิดตัว gameplay ที่ผสมผสานเกมแอคชั่นผสมกับการ Hack and Slash นะครับ ที่จะมีการใช้ combo ที่ตัวเกมจะเน้นภาพกราฟิกที่สวยงาม แล้วก็ไม่เคยมีใครทำมาก่อนนะครับ ซึ่งจะผสมผสานศักยภาพของเครื่องเกม PlayStation ห้า ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียว Sackboy The Big Adventure นะครับ ก็เป็นเกมภาคต่อของซีรีส์แฟรนไชส์ The Little Big Planet นะครับ ที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งโดยตัวละครแล้วก็ gameplay ต่างๆ ก็จะมีการเสริมฉากต่างๆ ที่ลงให้กับเครื่องเกม PlayStation ห้า ด้วยนั่นเองนะครับ Pragmata นะครับ เป็นเกมแฟรนไชส์ใหม่ของค่าย Capcom นะครับ ซึ่งพัฒนาเฉพาะเครื่องเกม PlayStation ห้า โดยเหตุการณ์จะเล่าถึงเด็กสาวคนหนึ่งนะครับ ที่ได้ออกมาจากห้อง Simulator ที่เหมือนกับเป็นเมืองปกตินะครับ แต่แท้จริงแล้วนั้นเธอได้อยู่ในสถานีอวกาศที่อยู่ตรงดวงจันทร์นะครับ โดยมีชายคนหนึ่งที่ใส่ชุดอวกาศได้ช่วยเหลือเธอไว้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเกมที่จะวางจำหน่ายโดยเครื่องเกม PlayStation ห้า เครื่องเดียวเท่านั้นนะครับ Horizon Forbidden West นะครับ เป็นเกมภาคต่อของตัวละคร Aloy นะครับ จากเกม Horizon Zero Dawn ที่จะเป็นเนื้อเรื่องของภาคที่ สอง ที่เราจะได้ไปเดินหน้าเผชิญกับเหตุการณ์การล่มสลายของโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยครั้งนี้นั้นตัวละคร Aloy นั้นจะไปเผชิญกับเหตุการณ์ที่ทวีปอเมริกานะครับ ซึ่งก็จะมีปริศนาแล้วก็อันตรายมากมายที่รอเธออยู่นะครับ โดยภาคนี้ก็มีการอัปเกรดในเรื่องของภาพกราฟิกในระดับ Big Scale นะครับ และรวมไปถึงเกมนี้ยังมีการเสริมฉากดำน้ำเข้าไปด้วยครับ โดยจะมีศัตรูแล้วก็หุ่นยนต์ต่างๆ ที่จะรอให้ผู้เล่นนั้นไปประสบกับเหตุการณ์ ที่จะมีการเล่าถึงเกมภาคต่อของ Horizon Forbidden West นั่นเองนะครับ PlayStation ห้า จะออกมาด้วยกันอยู่ สอง รุ่นนะครับ จะมีเป็นเวอร์ชั่นธรรมดานะครับ ที่จะมีการใส่แผ่น Blu-ray ได้ แล้วก็จะมีเวอร์ชันที่สำหรับสายดาวน์โหลดเท่านั้นนะครับ ที่มีชื่อว่า Digital Edition นะครับ ซึ่งราคาน่าจะถูกกว่าในเวอร์ชั่นของ Blu-ray นะครับ ที่ได้มีการถอดแผ่น Blu-ray ออกไป แล้วก็เน้นสำหรับสายดาวน์โหลดดิจิตอลผ่านทาง PlayStation Store เท่านั้นนะครับ และนอกจากนี้ได้มีการเปิดตัวอุปกรณ์เสริมอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น DualSense Controller Wireless นะครับ ได้มีการเปิดตัวสายชาร์จของ controller ทั้ง สอง ตัวด้วยกัน แล้วก็มีการเปิดตัว PlayStation เอช ดี Camera นะครับ ที่จะเป็นกล้องที่จะต่อกับเครื่อง PlayStation ห้า แล้วก็จะมีการเปิดตัวอย่าง Feel สาม ดี Wireless Headphone นะครับ เป็นหูฟังที่จะให้อารมณ์ภาพและ gameplay และหูฟังเนี่ยจะทำให้เสียงของเกมนั้นเป็นในรูปแบบของ สาม มิติอย่างที่เราไม่เคยสัมผัสกันมาก่อนในเกม PlayStation ห้า ด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีการเปิดตัว Media Remote นะครับที่ซึ่งราคายังไม่มีการบอกมาตอนนี้นะครับ แต่คาดการไว้ว่าตัวราคาของเครื่องเกม PlayStation ห้า นั้นจะอยู่ที่ราวๆประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์ได้นะครับสำหรับคนที่อยากจะช่วยเหลือ support ช่องนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ